เอ้ย yo what's up สวัสดี Smasher ทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel BBQ Gamer กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ อยู่กันในเกม Smash Legends นะฮะ วันนี้ผมจะพาน้อง Snow นะครับผม Legend สายมือสังหารตัวนี้นะครับ มาทำ challenge ห้ามใช้ Ultimate กันต่อนะฮะ ซึ่ง Snow เนี่ยเหลือเป็นตัวสุดท้ายของ Legend ที่ผมมีตอนนี้นะฮะ ก็จัดไปดิ ตอนนี้ Snow ผมเลเวล 6 นะครับ อยู่อันดับที่ 8 นะ ถือว่าอยู่ระดับกลางๆอยู่เลยนะครับ ยังไม่ถึงกับสูงนะฮะ แต่ว่าการเล่นระดับนี้นะฮะ มันก็มีคนเก่งๆอยู่เยอะพอสมควรนะ จากที่ผมเล่นดูแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบอกไว้ว่า Snow เนี่ยเป็นตัวที่มีความเคลื่อนไหวเร็วมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสกิลต่างๆนะฮะ สกิล1แล้วก็ ultimate เนี่ยเสริมความพลิ้วให้กับ Snow ได้เยอะทีเดียวนะครับ เมื่อเราโจมตีศัตรูไปครบ 1 ชุดนะฮะ เราก็จะได้รับ ultimate มาแล้วนะฮะสำหรับสกิล1เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่โดนศัตรูนะครับ เรายังสามารถเคลื่อนที่ต่อได้นะฮะ แบบนี้ครับ มันจะมี delay หลังจากใช้สกิลไปแค่แป๊บเดียวนะฮะ ไม่ถึง 1 วินาทีนะ นี่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าหากสกิล1โดนศัตรูนะครับ มันก็จะติด delay การชักดาบของ Snow นิดนึงนะครับ 1 2 ประมาณ 2 วินาทีนะฮะ 2 วินาทีสำหรับเกมนี้ไม่ถือว่านิดนะ ผมถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมเร็วนะฮะ เน้นเกมจบไวนะครับ สกิล cooldown เร็วๆ ใช้สกิลแบบเร็วๆเนี่ย ก็จะเป็นความได้เปรียบของ Legend ตัวนั้นๆนะฮะ ดูกันอีกรอบนึงนะครับ ถ้าใช้สกิลใส่ปั๊บ นี่ เห็นปะจะชักดาบขึ้นมาประมาณ 2 วินาทีนะฮะ แต่แอนิเมชันการชักดาบนะฮะ เราก็จะตัดออกไปด้วยการใช้ ultimate นะครับ มาดูกันเลยครับ เนี่ยกดใช้ ultimate ปั๊บเราสามารถพุ่งไปทิศทางที่กำหนดแล้วก็วิ่งต่อได้เลยนะครับ ถ้าพูดถึง combo ของ Snow นะครับ มันก็จะมีการใช้สกิล1ตามด้วย ultimate กลับมาที่ศัตรูแล้วก็ฟันต่อนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย นี่ฮะเป็น combo โดยสมบูรณ์ของ Snow เลยนะครับ แต่ถ้าหากพลิกแพลงมากกว่านั้นก็เราอาจจะใช้สกิล1 dash แล้วก็โจมตีนะฮะ เป็นการหลบแล้วก็อย่าให้ศัตรูเนี่ยตั้งตัวติดนะฮะว่าเราจะไปในทิศทางไหนนะครับ หรือไม่ก็ใช้หลอกล่อศัตรูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ dash ไปบนแล้วก็ ultimate กลับหาศัตรูนะฮะ นี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับ คือมันสามารถล็อกหลบศัตรูได้เยอะมากๆนะครับ ultimate เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีการสร้าง damage แต่ก็ถือว่าเป็นสกิลที่ทำให้ Snow เนี่ยมีความพลิ้วมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้ต้องอาศัยการบังคับแล้วก็ใช้นิ้วแบบเร็วๆหน่อยนะ และในคลิปนี้ถ้าหากผมตัดสกิล
ครับผม
ultimate ไปแน่นอนว่าความพลิ้วของ Snow เนี่ยจะลดลงไปเยอะมากๆนะครับ จังหวะที่เราใช้สกิลไม่โดนศัตรูเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่เราสามารถหนีตัวที่จะมาซ้อนได้อยู่นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปโดนศัตรูปั๊บตัวที่ซ้อนเนี่ยจะชิงจังหวะที่เรากำลังชักดาบออกมานะฮะโจมตีเราต่อเลยนะครับ ถือเป็นข้อเสียเปรียบของ Snow เลยก็ว่าได้ และก็เนื่องจาก Snow เนี่ยมีเลือดที่น้อยด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสาย assassin หรือว่ามือสังหารนั่นเองนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะฮะ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการทำ challenge ที่ยากสำหรับผมอีกหนึ่งตัวละครเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าหากใครดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยและก็ถ้าหากใครอยากติดตามคลิปดีๆจากผมก็สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ บุ้ม มาครับลุยกันเลย ฟันท็อฟฟี่ไปก่อนครับช่วงแรกเนี่ยฮะ ให้ได้อย่างน้อยก็ 3-4 เม็ดนะฮะ ไต่ขอบไปก่อนครับ เก็บมาดีไม่ใช่ให้ฟันให้เก็บ มาตรงกลางนะฮะเข้าสู่โซนอันตรายนะครับถอยก่อนดีกว่า มาสเตอร์แคทนะฮะ เก็บไปก่อนดีครับ เก็บไปก่อนโอ้โหมาสเตอร์แคทใช้ ultimate เลยเหรอ เราไป <laughs> ขโมยลูกอมมาได้นะฮะ เก็บไปก่อนฮะ ทำไงเนี่ยไคเซอร์เอ๋ย จะเอาอ่ะพวก จะเอาอ่ะพวก นี่จัดไปดีครับไคเซอร์ จะเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม มา นี่ดีดออกไป โอ้โหไถไปแล้วครับไถฮุกไปแล้ว นี่ดีดไปครับ เก็บมาเลยฮะลูกอม3 เม็ดโอ้โหเข้าโซนอันตรายฮะ ถอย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  ตายดีครับ โอ้ไคเซอร์จัดการมันพวกดีมากพวก ดีมากพวกโอ้โห ultimate รัวนะฮะ เฮ้ยแล้วทำไมทอฟฟี่เยอะแยะเยอะแยะมากเลยฮะอันนี้ อ้าวยังไงฮะไคเซอร์เอาอะฮะ เฮ้ย โอ้ย เลือดเราเยอะเว้ยเลือดเราเยอะเว้ย จัดไปดีครับจัดไปดีครับ อ้าวอย่างนี้ก็สวยดีครับ เจอไคเซอร์เนี่ยถือว่าง่ายอยู่นะฮะ จบครับปิดเกม เรียบร้อยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเจอตัวอื่นที่พลิ้วๆเนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะครับผมสามารถใช้ได้ skill เดียวอย่างนี้นะฮะก็คว้าอันดับหนึ่งไปนะครับเกมแรกสวยๆชิวๆกันสำหรับไคเซอร์เนี่ยมันเป็นตัวที่อันตรายมากถ้าหากว่าเขาได้ใช้ ultimate นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอในโหมด 3v3 โหมด battle ต่างๆเนี่ยไคเซอร์เป็นตัวที่โกงมากๆด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดเจอกันในโหมดดวลหรือว่า battle royale เนี่ยก็ต้องรอให้ ultimate หมดก่อนนะฮะไคเซอร์ก็จะ drop ความเก่งลงไปเยอะเลยนะครับ มาครับสูดหายใจลึกๆแล้วไปลุยกันนะฮะ เก็บทอฟฟี่ด้านบนก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยวกมาเก็บด้านล่างต่อครับ มีใครกำลังเอาแถวนี้อยู่ด้วย เมื่อกี้ผมเห็นทอฟฟี่ตรงนี้อีกลูกเนี่ยหายไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะ เก็บไปก่อนครับเก็บไปก่อนฮะเข้าสู่โซนอันตรายครับถอยก่อนดีกว่า เยอะนะฮะ ไปดีกว่าให้เขาสู้กันไปฮะ โอ้โหซินดี้อะ ซินดี้เจอแฟร์นะครับแล้วก็มาสเตอร์แคทนะฮะลุยกันยาวๆฮะ จัดไปดีครับตายอะเนี่ย ถอยดีครับ ได้ลูกอมมา 2-3 เม็ดนะฮะ อ้าวตรงนี้ลูกอมเหลือเหรอ เก็บไปก่อนครับ ลุยกันยาวๆครับ ยังมีอีกลูกนึงด้วยนะฮะ เก็บมาครับ11ลูกแล้วนะฮะ เฮ้ยมาสเตอร์แคทมันได้ ไปกี่เม็ดแล้ววะ เฮ้ยมันน่าจะไร้เทียมทานแล้วอ่ะ โอ้โหนั่นไง จัดไปดีครับก็จัดไปดีครับแลกกันนะครับ โอ้โห ทอฟฟี่กองอยู่งั้นเพียบเลยฮะ โอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห แล้วทำไมพอผมมาอยู่ตรงนี้แล้วมันโดน ระเบิดรัวเลยนะเนี่ยโอ้โหน่าจะสู้ยากนะฮะ เลือดตามอยู่เยอะนะฮะ เลือดอยู่ด้านบนนะฮะ เลือดอยู่ด้านบนนะฮะ อ่ะจะเอาเหรอ เอาเหรอพวก สับไปดีครับสับไปดีครับ โอ้ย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  โอ้ยโดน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  อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โห กระโดดใช้ skill นะครับออกนอกวงแล้วก็ตายเองนะฮะ คือผมเสียเปรียบตรงที่เลือดน้อยอ่ะคือมันไปโดนระเบิดหลายครั้งนะครับเมื่อกี้ผมกำลังจะเดินไปเก็บเลือดด้านบนนะเสียดายมากเลยนะฮะเกมนี้ไม่งั้นเรามีโอกาสคว้าอันดับหนึ่งมาอีกนะครับ ลุยกันใหม่ครับ แม่เราต่อให้หรอกนะถ้าเราใช้ skill ultimate เนี่ยเรียบร้อยไปแล้วมาสเตอร์แคทเมื่อกี้นะฮะ อ้าวเก็บไปดีครับ <laughs> โอ้ย สับไปดิ โอ้ย นี่ อ้าวอ้าวอ้าว ถอยไปเถอะถอยไปเถอะน้องแฟร์ เก็บก่อนอย่ามาขวางทางพี่น้อง เก็บเลือดก่อนนะฮะ เหมือนเขาเพิ่งฝึกเล่นก่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ย สับไปดิโอ้โหไม่ได้ลูกอม เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปอยู่กลางวงงั้นดิพวก สับไปดิครับเรียบร้อยราวี นี่ จัดไปอีกทีครับจัดไปอีกทีครับ เฮ้ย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 ระเบิดมา เอาเลือดก่อนเลือดหมดแล้วว่ะ
Run.
โอ้โหสโนตัวนั้นก็วิ่งว่อนเลยนะฮะ เฮ้ยอลิสเขาได้เหรอ มีเลือดตรงนี้ด้วยครับผม เฮ้ยอลิสอลิส สับไปดิครับ มาดิ เลสมันอยู่แถวนี้ว่ะ อ่ะ สับไปดีครับ มา เราได้เปรียบถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะ โอ้โหเลสไปแล้ว สับไม่โดนนะมันหายไปไหนแล้ววะเนี่ย สับไปดีครับ อ้าว ถ้าเก็บลูกอมอย่างนี้ จัดไปดีครับ จัดไปดีครับโอ้โหมันรอดมาได้ไงอ่ะ เฮ้ยมันไม่โดน skill ผมได้ไงอ่ะ สับไปดิ อย่ามาหายตัวใส่ผมนะเว้ย โอ้โหเรียบร้อยฮะ มันหายตัวไง <laughs> คือเจอกับเรสเนี่ยสู้ยากอยู่นะฮะแถมเราไม่มี ultimate ด้วยนะครับความพิ้วแล้วก็อย่างที่บอกครับลดลงไปพอสมควรนะฮะก็ได้อันดับ2ถือว่าโอเคอยู่นะครับ มาครับต่อกันอีกสักเกมนะฮะเกมนี้ผมจะคว้าอันดับ1มาให้ทุกคนให้จงได้แล้ว อยู่ไหนเอ่ยลูกอมลูกอม จัดไปดิพวก นี่มันขโมยลูกอมผมอ่ะ มันขโมยลูกอมผมอ่ะ เอาไปดิไปแล้วเนี่ย <laughs> สู้กันไปเลยพวก อ้าว เล่นผมอย่างนี้สวยนะครับซินดี้ โอ้ย โอ้โหเจอ flare ด้วยนะฮะ เอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อนครับ ถอยถอยถอย เฮ้ยวงบีบอีกแล้วครับวงบีบอีกแล้ว เลือดตรงนี้น่าจะมีโอ้โหไม่มีแล้วว่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไปไปไปถอยก่อน เลือดมาครับข้างบนนะ เก็บไปก่อนครับ ได้ลูกอมมา7เม็ดถือว่าค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรอยู่นะตอนนี้ มาดิมาดิ หอมไฟอะเนี่ย เลือดมันอยู่ตรงนั้นว่ะ นี่มันทำอะไรเนี่ยไคเซอร์ตัวนี้ <laughs> ตายเรียบร้อยครับผม เฮ้ยเลือดมาให้ผมก่อนดิ ให้เอาไฟกันไปก่อนนะครับ ถอยมา รอเลือดก่อนนะฮะ เก็บไปครับ เฮ้ยเลสน่าจะอยู่ทางขวานะฮะ จัดไปดีครับ เก็บเลือดไปฮะ นี่เรียบร้อยครับ โอ้โหมัน ultimate เลยอ่ะพวก ultimate เลยอ่ะพวก เก็บเลือดก่อนครับ อ้าวอย่างนี้ก็สวยดีครับ สวยดีครับปีเตอร์ฮะ เรียบร้อยครับผมใส่หน้ากากใส่ทีนึง <laughs> โอ้โห สถานการณ์ผมตกเป็นรองอยู่นะฮะเมื่อกี้นะแต่ว่าก็พลิกกลับมาชนะได้ครับผมเพราะว่าใคร เพราะว่า BBQ Gamer ไงเกมนี้เราจึงได้อันดับที่1นะฮะก็จัดไปเลยครับ อ่ะเรียบร้อยครับได้อัปเกรดเส้นทางของ Snow นะฮะเก็บไอคอนมาก่อน หน้าขาวหน้าซีดกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการทำ challenge ห้ามใช้สกิล ultimate ของ Snow นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะแต่ส่วนตัวผมอย่างที่บอกไปนะครับถ้าตัดสกิล ultimate ออกไปเนี่ยความพลิ้วของ Snow มันจะ drop ลงเยอะๆเลยนะครับ drop ลงเยอะมากๆนะฮะครับถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ